สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเป็ดย่าง MK นะครับ เป็นเป็ดย่างที่มีตังค์อย่างเดียวซื้อไม่ได้ครับ ต้องมีดวงด้วย มันจะเป็นยังไงเราไปดูเลยครับ ตอนนี้นะครับ MK นะครับ ได้ออกโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ 1 แถม 1 เป็ดย่างนะครับ ซึ่งผมก็ลองกดมาตั้งแต่วันแรกนะครับ ไม่ได้สักทีสายไม่ว่าง โทรไม่รับ สั่งไม่รับ สั่งหมดทุกรอบนะครับ ก็จะมาวันนี้แหละครับ เพิ่งจะได้มานะครับ ก็ได้เป็นชุดเล็กนะครับ ราคาจานละ 217 บาท ซื้อ 1 แถม 1 เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ชุดใหญ่หมดครับ ก็จะมีเผือกทอดครับ 1 กล่องแบบนี้ เผือกทอดกับน้ำจิ้ม แล้วก็เป็ดนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับนี่เป็ดมี 2 กล่องครับ ซื้อ 1 แถม 1 อันนี้อีกอันนึง มีเป็ด มีน้ำจิ้ม แล้วก็มีซอสเนี่ยครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูปึ๊บ มีอะไรอีก มีตะเกียบ 3 อัน มีถุง ครับผม ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็ดย่าง อันนี้เป็นจานเล็กนะครับ 217 บาท ก็จะมีน้ำจิ้มเนี่ยครับให้มา แล้วก็มีน้ำเป็ดของ MK นี่ครับ เยอะเหมือนกันนะครับ ขนาดถาดเล็กเยอะเหมือนกันปึ๊บแล้วก็จะมีเผือกทอดนะครับ ก็จะมีเผือกทอดครับ3 ลูก แค่นี้แหละครับ นี่ครับ ก็ถามว่าในราคา217 บาทนี่ถือว่าคุ้มนะครับ ถึงผมจะไม่ได้ซื้อจานใหญ่มานะครับ อยากได้จานใหญ่เหมือนกัน แต่หมดครับ ก็เลยได้จานเล็กมา 217 บาท อันนี้สั่งผ่าน Grab Bike นะครับ Grab Food ไม่ใช่ Grab Bike Grab Food นะครับ สั่งยากมากครับ กว่าจะได้กิน ก็ลองสั่งดูแล้วกันครับ เป็นเป็ดย่างวัดดวงเลยก็ว่าได้นะครับ